สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ ในการใช้สว่านขึ้นยิงงานในที่สูงที่จะต้องมีการเปลี่ยนดอกสว่านอยู่บ่อยๆนะครับ โดยเฉพาะสว่านที่มีหัวจับดอกสว่านแบบจำปา ซึ่งก็ต้องใช้จำปานะครับหมุนเปลี่ยนดอกสว่านบนนั้น แล้วทีนี้นะครับเราเองอาจจะไม่สะดวกในการที่จะพกจำปาขึ้นไปขันบนนั้นนะครับ เราต้องการเพิ่มความสะดวกขึ้นมาสักหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็มีไอเดียที่จะทำให้ตัว จำปาเนี่ยมันติดข้างตัวเครื่องไปเลย เราจะได้ไม่ต้องเอาจำปาเนี่ยใส่กระเป๋าใส่เสื้ออะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันครับผม เราจะเอาจำปานะครับมาติดข้างเครื่องตรงนี้ เราก็จะใช้กาวแท่งนะครับผมมายิงใส่บริเวณที่เราจะติดยาวสัก 2 นิ้วกว้างก็ประมาณ1เซนติเมตรนะครับ เรายิงบางๆก่อน ต่อไปนะครับก็จะเอาก้านเหล็กที่บิดนะครับของจำปาเนี่ยมาทาน้ำมันให้มันลื่นสักหน่อย ใช้น้ำมันอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็เอามาวางตรงจุดที่เราได้ยิงกาวไว้ตอนแรก แล้วเราก็เอากาวแท่งนะครับมายิงใส่พอกปิดทับก้านเหล็กที่เราได้ทาน้ำมันไว้เลย ให้คุมหนาขึ้นมาเลยนะครับผม เมื่อยิงกาวหนาได้พอสมควรแล้วนะครับ ให้เราทิ้งกาวให้แห้ง จนกาวมีลักษณะขาวขุ่นนะครับ สักแป๊บหนึ่ง กาวก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดึงจำปาออกนะครับ เราอาจจะต้องโยกโยกหมุนหมุนไปมาสักนิดหนึ่งนะครับ มันจะคับๆหน่อย ออกมาแล้วครับผม เวลาเราเอาจำปาขันเปลี่ยนดอกสว่านเสร็จ เราก็จะเอามาสอดเก็บตรงนี้เลย ตัวจำปานะครับ มันก็จะล็อกติดข้างเครื่อง กาวเนี่ยมันจะแน่นอยู่พอสมควรนะครับ ที่จะไม่ทำให้จำปาหลุดหรือว่าหล่นข้างล่างได้เลย ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับที่ง่ายๆนะครับในการ เอาจำปามาติดข้างเครื่องนะครับ อีกแบบหนึ่ง สำหรับการทำที่เก็บจำปาขันหัวดอกสว่านแบบนี้ก็ถือว่าสะดวกดีเหมือนกันนะครับ ก็โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ